เม็ดเม็ดเอ้ย
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ขอโทษเลยขอโทษขอโทษ
มอง
ไม่รู้จักแล้วกูส่งรูปให้ดูอยากดูรูปกูไหม
ส่งเฟซให้ด้วย
เออ
ต้อนรับสู่ ROV เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก5 วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน สัญญาณเน็ตปกติ
เอ้ยกูลืมดูแบกกูสมุดป่ะ อยู่ก็แบงค์มาผิด
รู้จักหอคอยแห่งวิญญาณหรือไม่ มันคือแดนสุขาวดีแห่งอบิส
โอ้ยทำอะไรเนี่ย
ที่ข้าได้พบเจอมาสามารถป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นได้แท้ๆ เจ้าพวกผู้บุกรุก
ปัญญาสวยกู ไม่ได้แดกกูหรอก เอา เอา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 ไม่ได้กินกูหรอกไม่ได้กินกูหรอก
แล้ว
โอ้มึงมาอะไรตอนนี้นี่นี่นี่วิทวิทเข้าไปวิท วิทวิท
ไปรัดผมหมด
ไม่เรียกว่าร้านเนี่ย
แบนจ๋า
ข้าไม่เคยเคลือบแคลง
แม่งเอ้ยไม่โดนแบนเหรอพี่ชิบหายแล้ว
ใจ ขอโทษด้วยใจเย็นๆเราชนะได้นะ
ไอ้เชี่ยมันมากูไม่มี
ที่เพิ่งตัดไปที่ส่งผมมาวันนี้ วันนี้มันอยู่ไหนครับ
ข้าจะปลดปล่อยพวกเขาทั้งหมดจากวังวนที่ไม่สิ้นสุด
เฮ้ยนาตยามาว่าฟ้าผมวะ
เข้าดิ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 
ไม่รู้มันนั่นน่ะ ที่มันเยอะมันเยอะมันเยอะ แกก็อยู่นะแกอยู่
ไม่มีวันแตกสลาย
โอ้ยเดี๋ยวมันจะร้อนไม่ตายอีกที
An ally has been defeated.
โจมตีอบิสดราก้อน
แยกเหลอ เป็นย่าเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
รู้จักหอคอยแห่งวิญญาณหรือไม่ มันคือแดนสุขาวดีแห่งอบิส
รับก่อน รับก่อน
ดูเลนมังกรหายไปแล้ว
อะไรกันวะ
ตัดเป็นจางแล้วเป็นจางแล้ว
มาที่ข้าได้พบเจอมา สามารถ
ได้ไหมได้ไหมเอ้ยทีเดียว
An enemy has been defeated.
ตัดกลางแตกว่ะ
Your tower has been destroyed.
นั่นไง
เจ้าพวกผู้บุกรุก บอวิญญาณ
กำลังไป
เอากลางก่อนนะเอากลางก่อนนะ
ข้าไม่เคยเคลือบแคลงกับการตัดสินใจของตัวเอง
ทันไหมเนี่ย จะแตกให้กูไหมเนี่ย
Your tower has been destroyed.
เอาได้อยู่
Team has destroyed a tower.
รู้จักหอคอยแห่งวิญญาณหรือไม่ มันคือแดนสุขาวดีแห่งอบิส
เฮ้ยทำไมกูน้อยวะ
เดินตามได้ไหม เลือกก่อน สองตัวสามตัว
ล่อมาล่อมานี่ล่อมานี่
สามตัวรวมเจ็ดเลย
ล่อมานี่ล่อมานี่
ขึ้นบน
โอ้ย
ความทุกข์ทรมานที่ข้าได้พบเจอมา
เอามา
สามารถป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นได้
ได้อีกอะ เอา
An ally has been defeated.
หรือว่าเอาผมมาตัด
Ultimate.
ความปรารถนาดีไม่มีวันแตกสลาย
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
เดี๋ยวนะกูกลับก่อน
รวมตัว ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
Your tower has been destroyed.
ข้าจะปลดปล่อยพวก
รวมตัว
จากวังวนที่ไม่สิ้นสุด
ดูแวนเลย
An enemy has been defeated.
เออ ติดกิ๊บ
บอวิญญาณ
An ally has been defeated.
เดี๋ยวที่เลย
ข้าไม่เคยเคลือบแคลงกับการตัดสินใจของตัวเอง
ตรงนี้เราเป็นจุด ไป นั่ง
An ally has been defeated.
กับข้าว กับข้าวกับข้าว
อยู่บนดาวจะเล่น
วิทวิทมีไหลมาหน่อยดิ
ใช่
โอ้ วิท
An enemy has been defeated.
โอ้โหเอากลับกันหมดแล้วมันจะไปไหลเขา
อะไรเนี่ย ยืนรับแล้ว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An enemy has been defeated.
ได้เลยเลย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ไอ้เชี่ยคลิปนี้ใครคลิป
ความปรารถนาดีไม่มีวันแตกสลาย
โอ้โห ออกก่อนไหมออกก่อนไหม
ถอย รวมตัว
An ally has been defeated.
ถอย
เชี่ย เต็มเลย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 
Double kill.
กลับไปยังที่ของ
มันไม่มาไทย ไป
เรียบร้อยเลยครับจะเหลืออะไรครับถ้าเป็นงั้นนะ
ทั้ง
Enemy onslaught.
ที่เสียงเรา
Your tower has been destroyed.
เคลียร์เลนก่อน
ทำอยู่
An enemy has been defeated.
ข้าปกป้องดวงวิญญาณ
An enemy has been defeated.
รู้จักขอบเขต
Bloodbath.
มันคือแดนสุด
Shut down.
ของ
Defeated an enemy.
ยาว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 
ระวัง Dark Slayer รวมตัว
ดักโอ้ย
โจมตี Dark Slayer
เหี้ยเราไปดัก แล้วมันก็เห็นนะ
เอาบนด้วยบนด้วยบนแล้ว บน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  บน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  คิดไม่เข้าโอ้ยคิดโอ้เรียบร้อยกู โอ้เรียบร้อยกูเรียบร้อยกูเรียบร้อยแล้วกูเรียบร้อยแล้ว
Onslaught.
เรียบร้อยแล้วไอ้
You have been defeated.
ที่จะตีอยู่ไหม
Kill.
เออ
ไปเขา
Your team has destroyed a tower.
เกมซีซีไหม
ข้าบ่มเพาะ
Your team
เอ้ยนี่แหละได้อยู่ว่า ไม่มีอะไรหรอก
ช่วยดู
หมดแล้วนะทีมมันนะ ไปวิทวิทวิทไปไหนอะ
ปล่อยแล้ว ฆ่าได้แต่แบนตัวนี้
เอ้ยเรียบร้อย
Ally has been defeated.
ฆ่า
เรียบร้อยยกกวนเลยยกกวนเลยครับยกกวนเลยครับ
Enemy double kill.
ถอยขอโทษถูกโจมตีใจเย็นๆเราชนะได้นะ
เจ็บเลยยกเลย
ปุ๊บหมดวิทหมดไหม อ้าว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 
ที่บอมล้างเลยกันผมจะเอา
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
ผ่านมาเลยครับ
Shut down.
ระวัง Abyssal Dragon ให้ดีนะ
ข้าไม่เคยเคลือบแคลงกับการตัดสินใจของตัวเอง
มันเข้าแล้ว มันเข้าอ่ะ เกือบกู โอ้ยเหี้ย เออ
Defeated.
แรงน่าคิด
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมนะโอ้ยอีกนิด
แต่รู้ใน ตาม
Enemy has been defeated.
เออรอหน่อยนะ มันตามตรงเลย สวยนะ สวยนะ
เวลาเรียบร้อยโอ้
ตัวย้อน
ขอโทษด้วย
จะได้ไหนแฟนไม่แตกเลย
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
แสงสว่างไม่อาจชนะ
ไปดิ ตอนแรกมึงยิงหน้าให้ย้อนหน่อย ยิงป้อมย้อน ย้อนยิงป้อมดีหนู ป้อมดีหนู
Your team has destroyed a tower.
เริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้ว
ความทุกข์ทรมานที่ข้าได้พบเจอมา สามารถป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นได้แท้
เฉยเฉยนิดนิดช่วยด้วยนิดช่วยด้วยนิด
Been defeated. An ally has
เรียบร้อยเลยหมดเลยหมดเลย
kill.
ถอยเคลียร์เลนก่อน
เริ่มภาษาภาษา
เคลียร์คลิปก่อนเฮ้ยเคลียร์คลิปอย่างเดียว คลิปเข้าแล้ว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 
Ally has been defeated. An enemy has been defeated. Enemy onslaught.
An enemy has been defeated.
ป้อมก่อนป้อมนะพี่นะพี่ป้อมพี่ป้อมพี่ป้อมพี่กลาง มา
ทันไหมไม่ทัน
โยนให้ชนะเลยนะ
เหี้ย